หน้าใหญ่มาก
อ้าว อ่ะ
<laughs> วันนี้จะมาปฏิบัติการแต่งหน้าให้พี่ Ning สุดสวยนะคะ แล้วมาดูว่าจะสวยน้อยลงหรือสวยเพิ่มขึ้น <laughs> ซึ่งก็จะใช้อุปกรณ์ที่ใช้ประจำวันเนี่ยแหละมาจัดการกับหน้าพี่
สวยแล้ว
Ning นะคะ โอ้โหผลิตภัณฑ์ตัวแรก BB ครีม ใช้ตัวนี้เป็น Bobbi Brown
โอ้ยไฮโซอ่ะ
มันเป็นลิปแล้วก็ชีคได้ด้วย ถึงตาใช้ palette ของอะไรวะ Esprit เป็น basic เลย ข้างเดียวใช่เราแต่งข้างเดียวเทียบกันก่อน อันนี้เป็น liner แบบ มันเป็นเชิงไม่ใช่ดินสอเขาเรียกอะไร crayon แบบนี้ เอาตาโตชัดขึ้น
เออ
ก็จะเป็นโทนแบบว่านูดๆนะคะ ไปทำงานงานราตรีไปแต่งงาน ได้หมดแล้วก็ลิปกลอสนี้ของ Etude
อืม
เดดาลิ่ง เรื่อย